คนนี้ที่มาเนี่ยฮะเซเลบริตี้ของโลกออนไลน์
ค่ะ พูดชื่อปุ๊บทุกคนรู้จักแล้วเขาไม่ได้ใช้อย่างเดียวเห็นบอกว่าก็เป็นตัวแทนด้วยอ่ะอย่า
อืม
ครับ
รอช้านะคะปรบมือต้อนรับคุณเส้นได้ค่ะสอดอ คนนี้เนี่ย
มา
หลาย ๆ ท่านก็จะรู้อยู่แล้วว่าเขาไม่เชื่อถืออะไรง่าย ๆ ถูกไหมคะ สวัสดีค่ะเชิญนั่งเลยค่
ใช่
สวัสดีค่ะ
ะ
คือก่อนอื่นเลยนั่งอยู่ข้างล่างนี้ตั้งแต่ที่พี่อีฟ present
อืม
สารสกัด
ค่ะ
8 ตัว รู้สึกเลยว่า oh my god นี่ครีมที่เราทาไปเมื่อเช้ามันดีขนาดนี้เลยหรือ ได้ก็ได้ทา whitening gel
อ่า
ค่ะ
ตัวใหม่ของอีฟมา
ค่ะ
ซึ่งจริง ๆ แล้วใช้มาประมาณ 1 อาทิตย์ คือบอกเลยว่า มันดีมาก อันนี้เขาไม่ได้จ้างแต่อย่างใดนะคะ แต่เขาจ้างทำไวรัลอยู่ค่ะ
เออ
ค่ะแต่อันนี้
<laughs> อันนั้นแยกไป
ไม่แต่
คือ
อีกส่วนหนึ่ง
ต้องบอก
ส่วนชอบก็คือส่วนชอบ
ก่อนว่า character เส้นได้เป็นแบบไหนตัวจริงปากยิ่งกว่าในนั้นอีกค่ะ
ก็ใช่ไงเลยบอกว่า
เขาจะเป็นคนที่แบบว่า
ชมชม
เขาไม่เห็นแก่เงินนะคะจ้างเขาถ้าไม่ดีเขาก็ไม่รับเขาก็ไม่ทำจริงๆ
ใช่
อันนี้เป็นเรื่องที่เราค่อนข้าง concern มากในการรับงานหรือทำงาน เพราะว่าหนึ่งเลยถ้าสินค้าหรือ product นั้นไม่ดีจริง ๆ เราเสียเครดิต
ค่ะ
ได้ใช้หน้าในการถ่ายจริงทุกครั้งใช้จริงทุกครั้ง และสินค้าหรือว่า product ที่อยู่บนหน้าได้ออกมา นั่นคือสินค้าและ product จริง ๆ ที่มันได้ผลลัพธ์อย่างนั้น เอาบอกตรงว่าได้อะใช้อีฟมาประมาณ 3 ปีได้แล้วมั้ง
เขาไม่ได้บอกแค่อีฟดีแต่เขาเป็นตัวแทนเขาเอามาขายเองเลย
งั้นแสดงว่าดีมากงั้นต้องถามเลยว่าใช้แล้วเป็นยัง
เขาพร้อมที่จะบอกต่อ
ใช้แล้วเป็นยังไง
ใช่ค่ะพอเวลาเราใช้อะไรที่มันแบบว่าได้ผลลัพธ์ที่ดี มันมีความ positive ในตัวแล้วเรามีความตาลุกวาว
อ่า
ซึ่งได้เป็นคนที่โกหกใครไม่ได้ก่อนทุกอย่างที่จะรับคือลองก่อนดีแล้วแบบบางทีออกไปบอกกับเจ้าของบอกว่าขอใช้เลยต่อได้ไหมคะ
แต่ถ้าเกิดว่าไม่ดีเราก็ไม่ได้ขอมั่วซั่วถูกไหมล่ะ
ถูกต้องคือบอกตรงๆสรุปนะตรงนี้เลยนะคะครีมเจลอันใหม่เนี้ยดีมาก
อื
ว้าว
ม
สั้นๆง่ายๆได้ใจความใช่ใช่
จริงๆค่ะ เพราะว่าด้วยสารสกัดแล้วแล้วด้วยเนื้อครีมที่ทาลงไปบนผิว
อืม
มันซึมง่ายมาก เราได้เป็นคนที่ผิวหน้าเวลาโดนความร้อนหรืออุณหภูมิประเทศไทยตอนนี้
อืม
ค่ะ
เมือกเร็ว ดังนั้นก็คือครีมเจลตอบโจทย์มาก คือได้ชอบมาก ก่อนหน้านี้ก็ใช้เซรั่มลกม้า
อืม
แล้วตามด้วยไบโอไมล์
ค่ะ
แต่ไบโอไมล์ได้ว่าต้องทากลางคืนจะดีมาก
อ่
อืม
แต่ตัวนี้ทาได้ทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืน
า
แล้วตอนนี้คือเป็นตัวแทนแล้วสต็อกของไว้แน่นเลยไหมคะ
จริงๆแล้วถือว่าเป็นตัวแทนไหมก็เป็นอยู่ประปราย ก็คือพอมันดีแล้วมันเราใช้แล้วเราได้แนะนำแล้วมันมีลูกค้าที่ประจำของเราหรือว่าแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ยที่แบบติดตามในสิ่งที่เราใช้สิ่งที่เราทำสิ่งที่เราไปอะไรอย่างเงี้ยเขาก็พร้อมที่จะแบบตามตามตาม
อืม
ดังนั้นก็คือสิ่งที่ได้ทำให้รู้สึกว่าอีฟมีความปลอดภัยแล้วก็มีความน่าเชื่อมั่นอ่ะก็คือ
ค่ะ
อืม
คนที่เป็น influ คุณภาพอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ที่แบบว่ามา confirm ได้ว่าอ่ะเนี่ยแหละคือของจริง
คุณเคยไปโรงงานดิฉันด้วย
ว้าว
ให้ความเชื่อมั่นอีกหนึ่งคนนะคะซึ่งเป็นหนึ่งคนที่หนักแน่นและเป็นตัวเองสูงด้วยนะคะเอาล่ะขอบคุณคุณเส้นได้ก่อนเลยนะคะมายืนยันการันตีกับเรา
ว้าวว้าวว้าว ขอบคุณมากครับน้องขอบคุณมากน้อง
ขอบคุณค่ะ